ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้า วันนี้พี่รูลู่มาพร้อมจุกและเปียจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่รูลู่ จุกและเปียจะมาชวนน้องๆไปทัศนศึกษาด้วยกันนะจ๊ะ
ตื่นเต้นจังเลยครับพี่รูลู่
ต้องสนุกแน่ๆเลยค่ะ
พี่รูลู่ว่าจุกเปียชวนเพื่อนๆไปกันเลยดีกว่านะ
ไปกันเลยเพื่อนๆ
ไปกันเลยเพื่อนๆ
น้องๆจ๊ะ ประเทศไทยของเรามีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญมากมาย ที่แสดงถึงความเป็นมาและเอกลักษณ์ประจำของแต่ละท้องถิ่นด้วย โบราณสถานก็คือสิ่งก่อสร้างที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีขึ้นไปจ้า พี่รูลู่จะพาไปชมโบราณสถานกันก่อนนะ ที่นี่คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
หรือที่เราเรียกกันว่าวัดพระแก้วยังไงล่ะครับ
อ๋อ เปียจำได้แล้วค่ะ เพิ่งจะดูรายการโทรทัศน์เมื่อวานนี้เอง
สถานที่นี้คือวัดพระศรีสรรเพชญที่จังหวัดอยุธยา และด่านเจดีย์สามองค์ที่อำเภอสังขละบุรีจ้า เอ๊ พี่รู้ลู่ว่าจะพาจุกเปียและน้องๆไปดูโบราณวัตถุกันอีกนะ โบราณวัตถุหมายถึงวัตถุที่สร้างขึ้นในสมัยโบราณ ที่สามารถย้ายได้และมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีขึ้นไป
เปียอยากเห็นจังค่ะ พี่รูลู่
จุกก็เหมือนกันครับ
เอาละจ้ะ ตามพี่รูลู่มาเลยนะ โบราณวัตถุที่พี่รูลู่จะพาไปดู มี พระพุทธชินราช พระแก้วมรกต พระพุทธรูปทรงเครื่อง และพระพุทธรูปศิลาขาวประทับห้อยพระบาท
ดูสวยงามและมีคุณค่ามากเลยนะคะ
โบราณสถานและโบราณวัตถุนั้นเป็นสมบัติของชาติ เพราะฉะนั้นทุกๆคนในชาติต้องช่วยกันอนุรักษ์และบำรุงรักษาไว้ เพื่อให้คงอยู่คู่ชาติไทยของเราตลอดไปจ้า
จุกรู้สึกสนุกและได้รับความรู้เยอะแยะเลยครับพี่รูลู่
พี่รูลู่ จุกและเปียขอไปพักผ่อนกันก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ